สวัสดีครับ ร้าน BlackChess Burger นะครับ ร้านนี้เพิ่งเข้าเดือนที่สี่ครับ ตอนแรกที่เรียนจบอะครับ ก็คือได้งานแล้วครับ ได้เงินจากที่โรงแรมที่ฝึกงาน แต่ว่าทีนี้มีเกิดโควิดขึ้นมาเขาก็ปลดพนักงานครับ ผมก็เลยตกงานไปด้วยอะครับ เราก็เลยต้องหาอะไรที่เป็นตัวเราออกมาขายให้ได้ เบอร์เกอร์คือสิ่งที่เราถนัดอยู่แล้ว เราก็พยายามทำของที่เราถนัดให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ สูตรส่วนใหญ่จะเป็น standard ของโรงแรมอยู่แล้ว แล้วก็มีการปรึกษารุ่นพี่ที่เขาสอนอยู่ในครัว แล้วก็มาปรับให้มันเป็นของตัวเองครับ จุดเด่นของร้านนี้น่าจะเป็นที่ขนมปัง ช่วยแม่ทำขนมมาตั้งแต่เด็ก แล้วแม่ถนัดเบเกอรี่ เราก็เลยให้แม่ทำก็ขนมปังขึ้นมาให้ เมนูที่ขายดีที่สุดตอนนี้จะเป็นตัวเบอร์เกอร์เนื้อ pulled pork แล้วก็เบอร์เกอร์ปูนิ่ม เราคิดว่าด้วยคุณภาพของที่เราใช้ เราพยายามหาของที่ดีที่สุด อย่างปูนิ่มเราจะไม่เก็บค้างคืนนานมาก เราพยายามจะเปลี่ยนของให้เป็นของใหม่ตลอดเวลาครับ คือตอนแรกยังไม่มีป้ายร้านยังไม่มีอะไรเลย คนที่เข้ามาก็ยังสงสัยว่าร้านเราขายอะไร เราก็เริ่มจะทำป้ายร้านทำเมนูทำอะไรเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าเราขายอะไร ส่วนใหญ่ก็จะมีลูกค้าประจำที่จะกลับมาทุกอาทิตย์ ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าของผมจะเป็นต่างชาติ แล้วก็เป็นโซนวัยรุ่น ราคาเริ่มต้นก็จะเป็นเบอร์เกอร์ไก่เริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาท เราคิดว่าราคามันเหมาะสม เพราะตอนที่ผมเรียนครัวเคยมีครูที่สอนผมว่าลูกค้าควรได้ของที่มีคุณภาพในราคาที่เหมาะสม แล้วผมคิดว่านี้เป็นราคาที่เหมาะสมแล้วครับ ก็ตอนนี้ผมอายุแค่ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่ว่าต้องออกมาเป็นเจ้าของกิจการเอง ก็อยากให้คนอื่นนะครับ ลองออกมาทำธุรกิจ เพราะว่ามันไม่ได้ยากแล้วเราเป็นเจ้านายตัวเองได้ ฝากร้าน BlackChess Burger ด้วยนะครับ ก็อยากให้มาลองครับ เราคิดว่าขนมปังเราซอสเราไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็เราคิดว่าน่าจะเป็นผลตอบรับที่ดีถ้าเกิดคนกลับมาลองครับ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ